เพียงแค่เรานำไปแช่น้ำตากิ่งก็ขึ้นแล้วครับ ทองหลางก้านแดงเป็นพืชตระกูลถั่ว ช่วยตรึงไนโตรเจนจากอากาศลงสู่พื้นดิน ใบและกิ่งที่ร่วงลงดินย่อยสลายง่าย ช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน และในวันนี้มีพี่น้องส่งกิ่งทองหลางก้านแดงมาให้ผมเพื่อที่จะให้ผมปักชำผมจะทดสอบปักชำในน้ำและก็ปักชำในดิน เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าระหว่างการปักชำในน้ำและการปักชำในดิน แบบไหนจะเกิดรากได้ดีกว่ากัน พอมันเกิดรากเกิดใบขึ้นมา ผมจะไปปลูกเอาไว้ในสวน ประการแรกเพื่อที่จะตรึงไนโตรเจนในอากาศ ประการที่2เพื่อที่จะล่อแมลงมากินใบ เพราะว่าใบทองหลางเนี่ยอุดมไปด้วยธาตุอาหารต่างๆ แมลงชอบ พอเขามากินใบทองหลางเขาก็จะไม่ไปกินพืชที่เราปลูกเอาไว้ในสวน นี่เป็นวิธีการเบี่ยงเบนความสนใจของแมลง 5 วันผ่านไปทำไมมันไวจังเลย ก็เพราะว่าผมเห็นตากิ่งมันเกิดขึ้นมา ผมก็เลยดึงขึ้นมาดูครับว่ามันมีรากหรือเปล่า ท่อนนี้ ไม่ค่อยมีรากนะ แต่ตากิ่งเนี่ยชัดเจนมากครับ มาดูท่อนนี้กันผมเห็นรากขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับเป็นตุ่มรากขึ้นมา3ราก ตากิ่งก็ชัดเจน เดี๋ยวไปดูไอ้ที่ชำไว้ในดินว่ามันจะเป็นอย่างไร ผมไม่สังเกตเห็นตากิ่งเลยนะครับ พอดึงขึ้นมาก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ไม่มีตุ่มของรากเลย ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าการชำกิ่งทองหลางด้วยน้ำเร็วกว่าการชำกิ่งทองหลางด้วยดิน พี่ๆท่านใดมีวิธีการชำกิ่งทองหลางที่เร็วกว่านี้ช่วยแนะนำผมด้วยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ